คลิปนี้ผมจะเป็นผู้ดีแดนปาดิบจิบน้ำชาสำเนียงอโยธยาที่อยู่ในเมืองไทย โอ้โห เป็นชื่อที่แบบว่าไพเราะซะเหลือเกิน
โอ้ โห อย่างชอบเลยมาเป็นกรอน กรอนประตูเอาไม่ใช่อีกแล้ว
เออ
พูดว่าอะไรนะ
พูดบ้าแล้ว
ระหว่าง
ไฟไปติด
เราเจอโมเมนต์ชวนตลกขบขันกับหัวเราะกันเอง
ค่ะนะ
เพราะคอนเทนต์นี้อะไรจะเกิดขึ้นก่อนกัน
อืม ต้องถามด้วยเหรอคะเนี่ย
คำตอบที่ถูกต้องคือผมระเบิดก่อนไงครับ โอ้โหพวกคุณปล่อยให้ศัตรูรุกล้ำพื้นที่เราเข้ามาได้ยังไงครับเนี่ย ไม่มีความเป็น elegant เอาซะเลย
แต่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 
รอยัล
เอ้าสวยงามมากครับ
ว้าย
โอ้ คุณ เอ็กซ์ เอ็มยิงไปแล้วสินะครับ
นี่กับควาย
นี่ไง โอ้ คุณยูเดสยิงไปแล้ว
ยิงแล้วยิงแล้วมาเลยมาเลยมาเลย
โอ้ อีกนัดเดียวเท่านั้นครับ ขอได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอก
บัดนี้เราจักเสียเอกลักษณ์
ที่เรากำลังจะเสียกรุงแล้ว
เดี๋ยวอ๋อ ที่ที่กรุงศรีแตกไม่ใช่เพราะเป็นพม่าบุกตี แต่เป็นเพราะ โอ บี เจ สอง เจ็ด เอส สี่ เอ บุกตีหรือนี่ ประวัติศาสตร์กำลังจะถูกเขียนขึ้นมาใหม่
เบลอ
A few minutes later.
เอาจริงๆนะ ตรงนี้เป็นที่มั่นสุดท้ายแล้วล่ะ
อันตัวข้านั้นมิอาจจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติได้
ถามจริง
จริง
ไอ้ควายเอ้ย
เออคำหยาบ
เรียบร้อยแตก
<laughs>
ไอ้
決まった。敵車両を捉えた。敵取ってあげるわ。それはない。敵車両を捉えた。任せてください。そ、それでは頼んだぞ。
โอ้ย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 ไอ้โซเอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
上に上がりゃ関係。
อยู่ในพุ่มนะ แล้วบอกใครไม่ได้บอกตัวเองขอบคุณค่ะ
รู้จักรถ Skibidi Toilet ไหมน้องมาแล้ว
<laughs> รถอะไรอะรถสกูบี้ทอยเล็ต
ไอ้
โอ้นี่ไงเราได้ค่ะโอ้ยตกใจ อะไรอ่ะ ทีสิบภาษาบ้านเกิดออกบินนมบิบร้อยแอดแอด
โอ้มีแอดด้วย
คอนโดเนโตวิเดควาโดทาโอเต็มคัว
อีเวนต์นี่ เลือดเย็นชะมัด
ทิ้งควางโลคีกัวโนโกเว
บอกมาว่าอย่างนั้นอย่าไปอ่านเลย
ไอเอโนโกชาเมียเซ่ พระเจ้าช่วย คอนโดเนโตวิเดควาโดทาโอเต็มคัว
อะไร
ทิ้งควางโลคีกัวโนโกเว ไอเอโนโกชาเมียเซ่
อะไร
อ๋อปืนอิตาลีโอ้ไม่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 ผมพูดผิดให้ข้อมูลผิดครับต้องเป็นต้องบอกว่าปืนวิปลาสเดี๋ยวเมนอิตาลีเขาไม่ได้ยินคลิปนี้เขาจะว่ากำมันน้ำลายฟูมปาก
<laughs> บอกแล้วให้พี่
เบอร์
โคตรแย่เลย
วิแซเทียเทคเนี่ยนะไม่กลัวเลย
จอนจอนเขาพยายามจะสแปมลงผมไม่ได้แต่เขาวุ่นทุกนัดเลยอ่ะ
ดีแล้ว อย่าให้โดนเลย
อ่าสแปม
ใช่แล้วมันก็พยายามต่อไป
สแปมต่อไปครับสแปมต่อไป <laughs> แต่อย่าสแปมโดนผมก็พอครับ
อยาก
ก็คิดว่าผมยังอยู่ตรงนั้นแหละ
อยากจัดการกับโบลาดให้ได้ก่อน
ก็ไม่ไม่สแปมให้โดนผมไงแต่สแปมโดนหัวตลอดโดนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รถถังไม่มีผมนะไม่มีเส้นผม
สวย
บอกว่าไม่มีผมไม่ได้มันจะกลายเป็นภาพเดี๋ยวพี่จะโยงเป็นมุกว่าไม่มีผมแล้วเราขับแล้วขับรถได้ไงอะไร คิดมากแล้วหนึ่ง
สายฟ้าไม่มีผมสายฟ้าก็หัวล้านเลย
เออ
นี่เรากำลังพูดนี่เรากำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย
คนอิตาลีหัวล้านเนี่ยนะ
เบลอ
นะ แค่
สแปมแถวๆผมไม่พักเลยอ่ะแล้วก็ไม่โดนด้วยอ่ะ โอ้
จริงละ
ありがとう。
ใช่เกือบตายเพราะมัน
โหลดกระสุนก่อนแล้วกัน
敵の情報が届いたわ。
มันเหลืออยู่สามนัดไหม แล้วก็คือจอนมาโผล่ตอนผมกำลังโหลดกระสุนแล้วโอเค
โอเคสวยมีคนแก้งานละ
ไปแย่งซะเลย
ちまちまして
ไปแย่งซะเลย
性に合わないわ。
ไอ เอส เจ็ด ช่องช่องหัว ไอ เอส เจ็ด ด้วยกัน <laughs>
開始よ。
มายืนโชว์ด้วยสามคัน
しまった。決まったわね。
ไม่มีจริง
Somebody help me
มันจะเด้งทำไมวะ
please
ฮะชิด
しまった。
อู้
履帯が外れた。
ช่วยด้วยยางแตก
โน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 
เอ ทีหกสิบมันมาถึงแล้ว
ทัสเกเตคุเร โอ้ยเอาเจ็ดศูนย์สาม แล้ว
ま
แล้วคุณพี่ห้าสิบทีพีทำอะไรอยู่ตำส้มตำอยู่หรือไงฮะ
こちらが押してるよ。には負けるな。
อ้าว
เราจะลอง challenge ตัวเองดูสักครั้งหนึ่งดีไหมว่าแบบเราจะแบบว่าลองเป็นผู้ดี งดคำหยาบให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เปิดมาเกมแรกกูไอ้เหี้ยเลยอะไรเงี้ยอ่านี่ไงหลุดแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิคลิปนี้
นี่ไงไอ้เหี้ยเลย
คลิปนี้คลิปนี้สุภาพมาก
ไอ้เหี้ยเลย
แปะตัวโต้งๆเลยคลิปนี้สุภาพมากเปิดเปิดมาตาแรกคุย
นี่ หลุดตั้งแต่นาทีแรก
โอ้ย